เหล่าคุณแม่ห้ามพลาด เครื่องปั๊มนมที่คุณแม่ต้อง love ปั๊มนุ่มเกลี้ยงและถนอมเต้าพกพาสะดวกทำสต็อกแน่นๆ เครื่องปั๊มนมในท้องตลาดตอนนี้นะคะ มีให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อหลากหลายแบบ แต่แบบไหนล่ะที่จะใช้ได้ดีเหมาะกับเต้านมของเรา แถมยังช่วยให้คุณแม่ทำสต็อกน้ำนมได้แบบจุกๆ แน่นๆ ไว้ให้ลูกน้อยกินจนโตนะคะ Mommy Review วันนี้บอมเบย์มีเครื่องปั๊มนมไฟฟ้าแบบปั๊มคู่รุ่นใหม่ล่าสุดจาก MEDELA แบรนด์เครื่องปั๊มนม Hospital Grade หรือที่โรงพยาบาลชั้นนำแนะนำให้ใช้มาแนะนำกันค่ะ บอกได้เลยว่าอัดแน่นด้วยความพรีเมียม สำหรับความดีงามของเครื่องปั๊มนม MEDELA รุ่น New Swing Maxi ที่คุณแม่ผู้ใช้จริงหลายคนพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องของการปั๊มที่นุ่มเต้าค่ะ ช่วยถนอมสองเต้าของคุณแม่นะคะ ด้วยเทคโนโลยี Two Phase Expression ลิขสิทธิ์เฉพาะ MEDELA เท่านั้นค่ะ ที่คิดค้นการวิจัยมามากกว่า 60 ปี และจากคุณแม่หลากหลายเชื้อชาติทั่วโลกค่ะ ซึ่งการทำงานของเครื่องปั๊มนมนี้นะคะ เขาก็จะเลียนแบบธรรมชาติการดูดนมของทารกค่ะ ให้ความรู้สึกเสมือนคุณแม่กำลังเอาน้องเข้าเต้านะคะ โดยจะแบ่งการใช้งานออกเป็น 2 โหมดด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 Stimulation Mode เป็นการกระตุ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นการดูดแบบสั้นๆ และเร็วค่ะ ก็คือเมื่อคุณแม่เปิดปุ่มใช้งานตรงนี้นะคะ โหมดกระตุ้นเนี่ยก็จะทำงานอัตโนมัติเลยเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะสลับเป็นโหมดดูดยาวอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณแม่ลองสังเกตได้เลยว่าเวลาเอาน้องเข้าเต้าจริงนะ ลักษณะการดูดก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ เพื่อให้ร่างกายของคุณแม่นะคะ รับรู้แล้วก็หลั่งน้ำนมออกมานั่นเองค่ะ ในส่วนของโหมดที่ 2 Expression Mode ค่ะ เป็นการดูดที่มีจังหวะการดูดที่ยาวและนุ่มมากขึ้นค่ะ คล้ายกับการที่ลูกน้อยของเรากำลังดูดนมจากเต้าของคุณแม่ค่ะ ซึ่งโหมดนี้นะคะ จะทำงานอัตโนมัติหลังจากกระตุ้นเสร็จ 1 นาทีค่ะ และความว้าวของ New Swing Maxi นี้นะคะ เขาสามารถกด pause หรือหยุดชั่วคราวได้เพียงกดที่ปุ่ม power บนตัวเครื่อง 1 ครั้งค่ะ นอกจากนี้ยังเพิ่มความพิเศษด้วย Flex Technology ซึ่งช่วยให้คุณแม่สามารถปั๊มน้ำนมได้มากขึ้นถึง 18% เมื่อปั๊มพร้อมกัน 2 ข้าง ด้วยกรวยปั๊มที่ออกแบบให้มีความโค้งรี และทำมุมเปิด 105 องศา รองรับกับเต้านมทุกทรงได้ดี รวมถึงคุณแม่ที่ศัลยกรรมเพิ่มขนาดอกค่ะ ในขณะที่กรวยปั๊มโดยทั่วไปทำมุมเปิดเพียง 90 องศา อันนี้นะคะก็สามารถเข้ากับรูปร่างและขนาดของเต้านมหลาย ๆ ทรงได้ดีกว่าค่ะ เพราะทรวงอกของคุณแม่แต่ละคนนะคะ มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันค่ะ อีกทั้งนะคะ เต้านมของเราเนี่ยยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดในช่วงระยะเวลาการปั๊มนม อีกทั้งกรวยรุ่นใหม่ซึ่งผลิตโดย Flex Technology นะคะ ยังออกแบบมาช่วยให้กดทับหน้าอกน้อยลง ซึ่งทำให้น้ำนมไหลได้อย่างอิสระมากขึ้นค่ะ ลดการอุดตันของท่อน้ำนม และในเซตนี้นะคะ เขาก็จะบรรจุกรวยปั๊มมาให้ 2 ขนาด คือขนาด 21 มิลลิเมตรจำนวน 2 ชิ้น และขนาด 24 มิลลิเมตรจำนวน 2 ชิ้นค่ะ และยังมาพร้อมกับข้อต่อ connector แบบ Personal Fit Flex ด้วยค่ะ ควรทำความสะอาดเครื่องปั๊มนมก่อนการใช้งานครั้งแรกทุกครั้งนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ทุกชิ้นเลย ยกเว้นสาย tubing ตัวเครื่องและที่ชาร์จค่ะ และก่อนประกอบอุปกรณ์นะคะ ควรเช็คให้แน่ใจเสมอว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยต้องแห้งสนิท ที่สำคัญคือมอเตอร์ทำงานเงียบมาก เมื่อเปิดระบบดูดที่แรงที่สุดนะคะ จะส่งเสียงเพียง 45 เดซิเบลเท่านั้น เมื่อต่อให้ครบระบบนะคะ และที่บอมเบย์ชอบมากๆ ก็คือตัวเครื่องนะเขาผลิตด้วยวัสดุที่ไม่เป็นสนิมค่ะ มีขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา น่ารักกระปุกกระปิกพกพาง่าย และหากคุณแม่ออกไปนอกบ้านนะคะ ก็สามารถปั๊มนมได้อย่างสบายใจเลย เพราะทำงานไร้สายได้ด้วยแบตเตอรี่ค่ะ และหากแบตหมดระหว่างวันนะคะ ก็สามารถใช้ power bank ชาร์จได้ค่ะ และเมื่อชาร์จเต็มนะคะ ก็สามารถปั๊มได้สูงสุดถึง 6 รอบปั๊มค่ะ รอบละ 30 นาทีเลิศจริง ๆ ค่ะ และที่ปังสุดๆ ก็คือราคาของเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ จากปกติ 21,000 ลดพิเศษเหลือเพียง 13,900 บาทเท่านั้น หากคุณแม่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ทาง Line @medela หรือหน้าร้าน Baby Basket ทั้ง 2 สาขา คือที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 2 หน้าลานสเก็ตค่ะ และเมกะบางนาชั้น 2 โซนสมาร์ทคิดฝั่งอีเกียนะคะ ซึ่งทั้ง 2 สาขานะคะ เขามี Family Parking อีกด้วยค่ะ เชื่อมัมมัน work แล้วครั้งหน้านะคะ บอมเบย์จะมารีวิวอะไรให้ชมกันอีกติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย